สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวากันนะครับ เรามากับครอบครัวกันนะครับเออมีใครบ้างดูในรถด้วย <laughs> เออเอาดูน้องหลับดิ
เอายานก
นี่ครับ เราถึงกันแล้วนะครับ นี่ ดูมีอะไรกินบ้าง
จ้าจ้า
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้เรามาวันศุกร์กัน
นะคะ
แท็กซี่หรือเปล่า อันดับแรกเราก็มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกันก่อนเลยนะครับ อืม อย่าอย่า
ใช้มือกินอ่ะ
อร่อยไหมคะ
จะชิมนะ
อร่อยไหมคะ นะครับขณะนี้เรากำลังจะไปนั่งเรือกันนะครับ บอกให้เดินไปสุดเลยว่า
โอ้โหไปเรืออย่างนี้เหรอ อย่างเนี้ยเหรอ
ใช่
โอ้โห ลูกเหรอ
<laughs> เขามีร่มชูชีพเลย นี่นะครับ เราเหมาเรือไว้นะครับห้าวัดนะครับ
ตามมานี่สิลูก
ครับ
ห้าวัดใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้มานี่ลูก
ครับเรากำลังนั่งเรือไปครับดูนะครับ ดูเด็กขับเรือของเรานะครับ นะครับนี่เด็กขับเรือของเรา
ตามหันหน้าหาแม่หน่อย ใจยิ้มหน่อยลูก
<laughs> วันแรกนะครับ เรามาถึงวันแรกกันนะครับวันนี้ ขออนุญาตถ่ายนะครับ มีเสาตกน้ำมันอายุสองร้อยปีนะครับ สวยมากเลย ใช่เขามีความเชื่อว่ามีวิญญาณอยู่ในนั้น เบาๆลูก นี่ก็จะเป็นวัดที่สองนะครับ วัดทองคุ้มนะครับ บ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายหน่อย <laughs> นี่เรามาถึงวัดที่สามแล้วนะครับ เราอยู่กันที่วัดบางแคใหญ่นะครับ อันนี้คือประวัติโบสถ์ย่อๆนะครับ ในสมัยไปกรุงศรีอยุธยา จะรวม น่าจะสองร้อยสิบสองปีแล้วนะครับ เออเป็นวัดเก่านะครับ ให้ดูด้านในกัน สมัยรัชกาลที่สองนะครับ
ก็การกำลังศรัทธานะโยมนะทุกอย่างนะโยมนะ
นี่วัดที่สี่นะครับ วัดหลวงพ่อโต
ศรัทธาโยมไม่ต้องกลัวนะจ๊ะคุณโยมนะจะเป็นดอก
นี่วัดที่ห้านะครับเรามาถึงวัดที่ห้าแล้วนะครับวัดบางกุ้งนะครับ เออโอ้
น้ำแรงมากเลยอ่ะ
อูอีอาอูอีอา
ออกไปแล้วต้อง กลับมา ระวังลูกนะระวังลูกนะอย่าไปให้เขาลูกนะอุ้ยปลาปลาเอาเขารออยู่
สี่เก้าวัน
โดนล้อมสี่สิบเก้าวัน
ล้อมค่ายมันกุ้งเนี่ยไว้เลยสี่เก้าวันทหารไทยอดเกือบจะอดตายแล้ว
ครับ
พระเจ้าตากท่านทราบท่านก็มาเกณฑ์ไพร่พลชุ่มฝั่งนั้นทับมา
เหรอ
แล้วก็ตีอกหลักให้ทับมาแตก
เออ
คืนเดียวที่วันที่ยี่สิบแปดธันวา
คืนเดียวเจ้าตาก
ธันวา
เนี่ยเขาจัดเป็นงานเป็นงานสถาปนา
อ๋อนี่เขามีหอดูใช่ไหม
แต่ก่อนมัน นี่ไม่มีหรอกนี่ก็ทำแบบกรุงศรีอยุธยา อันนี้เพิ่งมาทำเมื่อสองสามปีนี่เอง หลวงพ่อไอเดียหลวงพ่อ
ครับ
กั้นไม่ให้น้ำขึ้นมาด้วย
ไม่ใช่ทำเป็น
นี่นะครับเรามาเที่ยวบ้านพ่อกันต่อนะครับ เรามาดูสวนพ่อนะครับ มาหาอะไรกิน
ไม่ใช่อะไรวะที่มันกินกับมะม่วงอะข้าวเหนียวอะ
สวนส้มโอพ่อผมครับ
ลองเหรอ
ไม่ใช่เอาข้องไอ้
อะไรอ่ะ
น้ำดอกไม้
อุ้ยน้ำดอกไม้ขอสองลูก ต้น ต้นอุ้ย ไม่ต้องเห็นเรามากหรอก
มะม่วงได้พี่ไอ้ใส่ได้เพราะว่ามัน
แม่นมาก
ถ่ายคลิปเนี่ย